วงการบันเทิงจริงๆโควิดตอนนี้มันไม่เลือกหน้าคุณว่าคุณจะเป็นใครก็ตามไปแล้วทุกวงการอย่างล่าสุดนางเอกช่อง7
ค่ะ อืม ใช่นะคะอัปเดตรายชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
อัปเดตเมื่อสักครู่เลยค่ะนางเอกช่อง7ค่ะ น้องพิงพลอยประภาวดีชาญสมรคนนี้แหละค่ะ เธอโพสต์ลง IG นะคะว่าเธอติดเชื้อโควิด-19 คุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
โดยเธอได้บอกด้วยนะคะ ว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการรอทางโรงพยาบาลมารับเข้ารักษาตัวค่ะ
ค่ะ
และตอนนี้นะคะกำลังเรียบเรียงไทม์ไลน์เพื่อแจ้งให้ทุกคนได้ทราบนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ซึ่งน้องพิงพลอยเนี่ยเป็นนางเอกชื่อดังนะคะ แล้วก็มีผลงานละครมากมายค่ะดังๆทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นพ่อตาปืนโต
ค่ะ
อืม
หญิงก็ราค่ะก็แรงแล้วก็มังกรเจ้าพระยานะคะ แล้วก็ที่ดังมากคือการเป็นคู่จิ้นกับคุณโก้วศินทร์นั่นเองนะคะ
ค่ะอันนี้แฟ้ม
จ้า
ก็ต้องรอดูใช่นะค
ภาพนะภาพเก่าเนาะ
ค่ะ
ะรอดูว่าจะเป็นยังไงต่อไปเนาะ
ใช่ค่ะจากกรณีของน้องพิงพลอยนะก็เป็นกำลังใจกับน้องก็หายป่วยไวๆนะคะ
ค่ะ
เรามาติดตามกันต่อในกรณีที่ทุกคนติดตามกันแหละตอนนี้นะว่าคนบันเทิงรวมไปถึงทุกคนในครอบครัวเขาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างจากกรณีมีการติดเชื้อโควิดนะคะ
ใช่ เป็นห่วง
ค่ะ
อย่างเคสของคุณเวไทเทเนียมค่ะแน่นอนว่าสมาชิกครอบครัวเขามีภรรยาคุณนานา
ค่ะ ใช่ลูกแฝด
ลูก แฝดนะคะก็น้องบุ๊กลินแล้วก็น้องบีน่าก็ผลออกมาเมื่อเย็นวันนี้แล้วมีข่าวดีค่ะทุกคนเนี่ยมีผลเป็นลบก็คือไม่ได้พบเชื้อนะคะนอกจากคุณเวไทเทเนียมคนเดียวนะคะ
ค่ะ
ส่วนครอบครัวของมากกี้เนี่ยไปร่วมงานกับคุณเวก็คือไปถ่ายทำเสื้อผ้าเด็กเขาเนี่ยนะคะ
อืม ค่ะ
ผลตรวจทั้งครอบครัวของมากกี้ออกมาแล้วเช่นกันทุกคนปลอดภัยไม่พบเชื้อทั้งหมดค่ะ
โอ้โล่งเนาะอืม
ย้ายต่อมาดูกันที่ฝั่งของดีเจเพชรจ้ากันหน่อยค่ะหลังจากที่รอคอยผลตรวจของภรรยาก็คือคุณนิวเคลียร์หรรษาแล้วก็ลูกชายนะน้องไทก้า
ค่ะ น้องไทก้า
คือรอกันอย่างใจจดใจจ่อค่ะได้รับข่าวดีเมื่อช่วงสายวันนี้นี่เองนะคะก็คือไม่พบเชื้อทั้งคุณแม่คุณลูกปลอดภัยค่ะเช่น
โอ้นี่ก็โล่งเลย
ค่ะ
เดียวกันกับครอบครัวของคุณอุ้มลักษณานะคะผลตรวจออกเมื่อเช้าเช่นกันก็บ้านนี้ก็ปลอดภัยไม่พบเชื้อทั้งบ้านนะคะแต่ทั้งหมดทั้งมวลก็คือทุกคนเนี่ยต้องกักตัวแล้วก็สังเกตอาการตัวเองต่อไปอีก14วันนะคะแล้วก็กลับไปตรวจหาเชื้อกันอีกครั้งส่งกำลังใจกับทุกคนแล้วก็ทุกครอบครัวด้วยค่ะขวัญ
ใช่ค่ะเนอเชอรี่พูดถึงดีเจเพชรจ้าขึ้นมาก็ดีแล้วนะเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
ดีเจเพชรจ้าเนี่ยเขาก็ระหว่างที่ต้องรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะก็หากิจกรรมทำแก้เหงาไปค่ะแล้วก็ได้คลายความคิดถึงลูกนี่เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะทำคลิปวิดีโอนะคะรีวิวชีวิตคนป่วยโควิด
ค่ะ
นับตั้งแต่ก้าวเท้าออกจากบ้านการเดินทางถึงโรงพยาบาลการขึ้นโดยสารลิฟต์นะคะแบบส่วนตัวไม่ให้ปะปนกับคนทั่วไปด้วยรวมไปถึงการใช้ชีวิตในห้องพักผู้ป่วยค่ะไปชมบางช่วงบางตอนของคลิปกันค่ะ
เห็นหมดเลยเนาะ
นี้ทางโรงพยาบาลนะครับก็จะทำวิธีการ เอ็กซเรย์ปอดครับตอนนี้เรามาอยู่โรงพยาบาลได้1 ชั่วโมงครับ ว่าปอดเราเป็นอะไรหรือเปล่าส่วนอาการของเฮียตอนนี้ก็คือไม่ได้มีไอไม่มีน้ำมูกไม่มีอะไรเลยนะครับ ไม่มีปวดหัวไม่มีเพลียอะไรทั้งสิ้น
ค่ะโอ้ก็เห็นเขาอืม
ก็เป็นบรรยากาศการที่อยู่โรงพยาบาลนะคะที่คุณพิจ้าเขาได้รีวิวเอาไว้นะ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่
คะว่าป้องกันตัวเอง
อืม
ไม่ให้เอาเชื้อเนี่ยไปติดคนอื่นทำอย่างไรสังเกตได้คุณเพชรจ้าเนี่ยเขาจะมาขึ้นลบคลิปคนเดียว
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ทำอะไรคนเดียวนะคะเพื่อการเป็นการป้องกัน
ใช่
แต่สังเกตนะโฟเกต
นั่นเองจ้ะ อืม
โควิดระลอกนี้
อืม
ค่ะ
คือหลายคนเนี่ยอาการคือไม่ค่อยแสดงออก
ใช
โอ้
่อืมมันเป็นสายพันธุ์ใหม่อะเขาบอกอะนะ
โควิดรอบนี้คือทุกคนยังดูแข็งแรงกันอยู่
อืม
อืม
อันนี้แหละอาจจะเป็นจุดช่องโหว่ช่องว่างให้เราเนี่ย
ค่ะ อืม
อาจจะละเลยในการระมัดระวังตัวเองก็ได้นะคะค่ะ
ค่ะ และที่อย่างเชอรี่บอกไปนะคะมันไม่เลือกสถานที่ค่ะมันไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยวนะคะหรือว่าผับบาร์เท่านั้นค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็อย่างที่ทราบนะคะส่งผลกระทบมากมายคนในวงการบันเทิงนะคะแล้วก็มีหลายๆคนดาราดังทั้งนั้นนะคะทยอยประกาศกักตัวคุณผู้ชมอย่าง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ท่านแรกคนนี้ค่ะคุณบอยปกรณ์ค่ะโอ้โพสต์ลง IG Story เลยนะคะคุณผู้ชมบอกว่าไปเจอผู้ติดเชื้อโควิด -19 นะคะที่ยิมออกกำลังกายเมื่อวันที่6เมษายนที่ผ่านมาค่ะซึ่งไปตรวจแล้วนะคะตอนนี้กำลังรอผลอยู่อย่างที่ได้โพสต์ลง IG Story แบบนี้นะคะ
ค่ะ
และยืนยันว่าจะกักตัวจนไปถึงวันที่ 20 เมษายนค่ะ
อืม
อีกท่านหนึ่งค่ะคุณก๊อฟอนุวัฒน์นะคะคนนี้นะคะไปร่วม งานฟุตบอลการกุศลนะคะงานเดียวกับพี่ตูนบอดี้สแลมน้องนายณภัทรที่เป็นข่าวไปก่อนหน้านี้คุณผู้ชม
ค่ะ
ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเมื่อวันที่ 30 มีนาคมที่ผ่านมาค่ะ
อืม
และปรากฏว่ามีช่างภาพติดเชื้อโควิด -19 ค่ะแต่ว่าพี่ก๊อฟเนี่ยเขาบอกว่าไม่ได้สัมผัสกับบุคคลดังกล่าวโดยตรงนะคะอย่างไรก็ตามแต่นะคะรีบไปตรวจค่ะผลออกมาเป็นลบนะคะไม่พบเชื้อขอกักตัว
อืม
14 วันนะคะเช่นเดียวกับคุณปอนค่ะสามีของคุณนุ้ยสุจิราดาว TikTok ของเราเนี่ยคุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
คุณปอนนะคะเมื่อวันที่ 2 เมษายนที่ผ่านมาได้ไปร่วมงานอบรมหลักสูตร CEO ที่โรงแรมโซฟิเทลโซแบงคอกนะคะซึ่งได้รับแจ้งว่าในงานนั้นมีผู้ติดเชื้อโควิด
อืม
-19 ถ้าใครติดตามข่าวก็เป็นงานเดียวกับคุณพ่อปันปันนะคะ
ค่ะ อ๋อ
ดาราสาวที่แบบว่าคุณพ่อติดแต่ลูกสาวไม่ติดนะคะ
ใช่ค่ะ
โดยคุณปอนนะคะไปตรวจมาแล้วผลเป็นลบไม่พบเชื้อนะคะขอกักตัวจนครบ 14 วันเช่นกันแล้วก็จะไปตรวจอีกรอบหลังจากนั้นนะคะเราโทรสอบถามคุณนุ้ยสุจิรา
ว่ายังไงบ้างพี่
คุณนุ้ยบอกว่าก็ไปตรวจเช่นเดียวกันนะคะผลเป็นลบนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็ดูแลสามีอยู่นะคะก็เอามาอัปเดตให้ได้ดูกันเนาะ
อืม ค่ะ เออ ค่ะพูดถึงคนวงการบันเทิงนะคุณผู้ชมค่ะก็มีหลายคนที่รอดูอาการอยู่
ใช่
กักตัวอยู่หรือว่าหลายคนที่รู้ผลแล้วว่าตัวเองติดวันนี้เรามีมาให้อัปเดตกันด้วยนะคะวงการบันเทิงวงการใกล้ตัวเนาะใครเป็นอะไรก็ต้องมาบอกกล่าวกันเอาไว้ค่ะเผื่อได้มีคนเกี่ยวข้องกันนะคุณผู้ชมดูตามภาพเลยนะคะมีอดีตนักร้องวัยรุ่นจินนี่กามิกาเซ่ค่ะหรือว่าจินนี่เคริกานะคะแจ้งว่าไปร่วมงานที่โรงแรมย่านทองหล่อมาซึ่งเป็นโรงแรมเดียวกับที่สแตมอภิวัตรแล้วก็ปีโป้นะคะไปร่วมงานนั่นเองคุณผู้ชมค่ะแล้วก็มีอีกคนนึงด้วยนะคะก็คือแรปเปอร์ชื่อดังนั่นเองคุณผู้ชมค่ะที่
ใช่ นี่เลย ค่ะ ใช่ คุณป๊อปเนาะ
ไป ร่วมงานนะคะนั่นเองนะแจ้งไทม์ไลน์ว่าไปสถานบันเทิงย่านทองหล่อมาเมื่อวันที่2เมษายนที่ผ่านมานั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ค่ะก็คือเซอร์ป๊อปป้า
ใช่
ค่ะ
ใช่ค่ะคนนี้แหละนะส่วนอีกคนหนึ่งละกันนะคะโอเล่คุณไพโรจน์ธรรมรสค่ะคนนี้เป็นมือกีตาร์วง ETC ค่ะ
ค่ะ
ออกมาแจ้งผลตรวจว่าติดเชื้อโควิดที่19เช่นเดียวกันแต่ว่าสมาชิกคนอื่นๆน่ะไม่ได้ติดไปด้วยนะคะ
ค่ะก็ตรวจ
ผลเป็นลบ
มี
กันเรียบร้อยแล้วทั้งวงเนาะ
แต่ก็กักตัวเนาะ
ใช่ มีมือกีตาร์ที่ติดอยู่คนเดียวคุณผู้ชมค่ะแล้วก็คนสุดท้ายละกันค่ะ
ค่ะ
ไฮโซปาล์มคุณผู้ชมค่ะธนดนะคะหงสนันค่ะอดีตแฟนหนุ่มของเมพิชชนาธก็ออกมาประกาศว่าตัวเองนั้นติดโควิดด้วยเช่นกันเมค่ะเมพิชชนาธก็เข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจว่าหายไวๆนะอันนี้คือ
อืม ค่ะ
ก็แสดงความเป็นห่วงเป็นใยนะคะตอนนี้แหละถ้าใครทราบว่าคนอื่นติดหรือว่าคนที่ใกล้ชิดติดก็ต้องให้กำลังใจซึ่งกันและกันและกันนะคะ
อืม ใช่นะคะ ก็สิ่งที่ทำได้ก็คือตั้งการ์ดนั่นแหละคุณผู้ชม
ค่ะ
คือง่ายๆนะคะก็เหมือนทำเหมือนกับที่โควิดรอบแรก
เราผ่านมันมาได้หลายครั้งแล้วครั้งนี้เราก็ต้องผ่านมันไปได้อีกนะคะ
ใช่ อืมไม่ต้อง กลัว ค่ะ
ค่ะ
ก็ตั้งการ์ดอย่าให้ตกเหมือนครั้งก่อนๆเลย